ครับผมใช้การกางมุ้งนะครับ ร่วมกับการเปิดไฟไล่ยุงนะครับ ในตอนหัวค่ำนะครับ ก็ต้องขอสวัสดี พี่น้องนะครับที่เข้ามาดูนะครับ พูดถึงเรื่องโรคลัมปีสกินนะครับที่กำลังระบาดนะครับ ก็มีวิธีการป้องกันนะครับโรคลัมปีสกินนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจาก เชื้อไวรัสนะครับ โดยมีแมลงเป็นพาหะ นะครับ ดังนั้นถ้าเราป้องกันแมลงได้ก็จะลดการแพร่ระบาดนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูการกางมุ้งนะครับ การกางมุ้งร่วมกับการใช้หลอดไฟ ไล่แมลงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะของคอกนะครับ ตรงนี้เป็นจั่วนะครับ ผมพยายามที่จะ ปิดบริเวณจั่วนะครับ แล้วก็ตรงขอบสังกะสีนะครับ ปิดให้มิดชิดเลยนะครับ ส่วน มุ้งเขียวนะครับ ก็ใช้เป็นม้วนนะครับ ม้วนหนึ่งก็ม้วน ละ240 บาทนะครับ240 บาท ยาวประมาณ27 เมตรนะครับ ก็ต่อกัน นะครับ ต่อกันนะครับ3ม้วนต่อกัน นะครับ3ม้วนต่อกันให้ได้ความสูง นะครับ ให้ได้ความสูงตามโรงเรือนนะครับ โรงเรือนก็สูงประมาณ3.50 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงชายคาก็สูงประมาณ2.50 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ จากที่ ใช้การกางมุ้งนะครับ ร่วมกับ หลอดไฟไล่แมลงครับ จะมีหลอดไฟไล่แมลงนะครับ ตรงนั้นนะครับ ผมใช้2หลอดนะครับ ตอนนี้วัว ก็ขายออกหมดนะครับ ก็เหลือตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ท้อง CY อยู่5เดือนนะครับ ท้อง CY อยู่5เดือน ก็ป้องกันนะครับ ไม่ให้เป็นลัมปีสกินนะครับ ก็ค่อนข้างได้ผลนะครับ มียุงแล้วก็ แมลงวัน น้อยนะครับ เนี่ยครับ ก็เปิดให้นะครับ ตอนหัวค่ำก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ วัวก็สุขภาพดีนะครับ ตัวนี้ท้อง CY 096 5เดือนแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างได้ผลนะครับ ค่อนข้างได้ผล โรงเรือนก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ หมดประมาณ 1,200 บาทนะครับ ประมาณ 1,200 บาท